ถาวรเฮ้ย2อันติดถาวร2อันติดไอ้เหี้ยถาวร2อันติด3อันติด4อันติดถาวร4อันติดถาวรหน่อยนะโอ้ถาวรมาอีกหนึ่งถาวรมาแล้วหนึ่งถาวร2ถาวร3ไม่ใช่ถาวร4ถาวร5ถาวร5อันติดงงแตกเลยเฮียเติบนอก สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผม Nooker นะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟอินโดนีเซียครับท่านผู้ชมซึ่งมันมีอะไรใช่มันมีตลาดมืดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นคือผมเติมเงินใช่ป่ะเนี่ยผมได้ของมาแล้วอะคือแบบเติมอินโดแบบมันแจกโคตรง่ายอะคือแบบแค่เติมเงินก็ได้แล้วหรออ่ะอันนี้คือได้ตัวละครมา1ตัวนะครับโอเคแล้วเราก็รับอันนี้ไปเลยนะครับรับไปเลยรับไปเลยแต่ผมจำได้ว่านี่มีโรนัลโดอีกเฮ้ยคือแบบแค่เติมเงินอะได้ของ2อันแล้วอะครับได้ตัวละครมา2ตัวครับท่านผู้ชมเซิร์ฟนอกมันโคตรดี ตลาดมืดเซิร์ฟอินโดนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะมีให้ซื้อประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี ice wall ด้วยนะครับแล้วก็มีท่าเต้นแล้วก็จะมี skin ปืนให้ซื้ออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถสลับฟรีได้เลยนะครับคือสลับฟรีเลยนะครับท่านผู้ชมโคตรดีอ่ะแล้วเราก็ซื้อไปเลยนะครับเปิ้งเรียบร้อยครับผม โอเคหมดถ้าซื้อปุ๊บของมันก็จะหายไปนะครับซื้อหมดเลยครับซื้อหมดเลยไอ้พวกนี้แล้วก็เน้นเอาไปสุ่มอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมหมดทำไมมันไม่ให้ผมซื้อทีเดียววะมันให้ผมซื้อทีละ10ทีละ10มันรำคาญชิบหายเลยแล้วก็ซื้ออันนี้ถ้าจะไม่ผิดว่าซื้อแล้วมันต้องเปิดเลยใช่ไหมนั่นไงซื้อแล้วมันต้องเปิดเลยนะครับฉะนั้นไอ้ skin ปืนที่เป็น skin ปืนนะเราจะยังไม่ซื้อนะครับนี่แล้วเราก็ซื้อชุดเลยเอาได้ชุดแล้วเหรอเอางงนะอุ้ยได้กอจิลายเสือมาแล้วครับ1อันติดโอเคเดี๋ยวสลับไปนะครับแล้วก็มาซื้อฝั่งนี้ต่อเนี่ยต้องมาซื้อโอ้โหต้องมากดมงกดแม็กโอ้ย คือผมไม่ชอบตลาดมืดแบบใหม่เลยโอเคซื้อกอจิอีกอันหนึ่งไปนะครับปังคือผมชอบตลาดมืดแบบเก่ามากกว่าครับท่านผู้ชมแบบใหม่รู้สึกว่ามันแบบกระจอกอะคือมันกระจอกเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้ Nooker หายไปแล้วโอ้ยคือเสื้อผมมันเป็นสีเขียวนะครับแล้วผมจะกีสกีโหกูนึกว่าแบบว่าเสื้อล่องหนนะครับซื้อมาที่ไหนอ๋อซื้อมาจากดูไบครับเอ้ยเฮียโอ้โหบางอันก็มีให้เยอะจริงๆครับคุณดูบางอันก็ให้ซื้อน้อยๆหุ้ยอันนี้โคตรถูกเลยคุณดูเอาซื้อ ice wall ไปเลย1อันเอ้าได้แล้วเหรอ ice wall โอ้ยได้โคตรง่ายอะครับ ice wall แบบ15เพชรเองอะโคตรดีเลยเซิร์ฟนอกอันนี้ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็คือเดี๋ยวไอ้พวกปืนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มอย่างอื่นเราไปดูใน Lucky Royale นะครับโอ้โหมีอันนี้70แล้วอันนี้เป็นปืนใหม่ด้วยว่ะเฮ้ยอยากได้ว่ะ skin sniper อันนี้เรามี80นะครับซึ่งมีหินอันนี้แล้ว1อันแล้วก็อันนี้ก็มีให้สุ่มโอเคมาเราเริ่มจากอันนี้เลยแล้วกันนะครับคุณดูคือผมอยากได้อันเนี้ยโอเคปะ เปิงเอ้าอันเดียวออก เอ้าเฮ้ย โอ้ ออก2อันติดนะครับคุณดูงงเลยโอเคออกอีกอันนึง โอ้โหไม่ออกขอแบบแปลนครับขอแบบแปลนครับแบบแปลน พิมพ์เขียวครับพิมพ์ ขอพิมพ์เขียวหน่อยครับพิมพ์เขียว เฮ้ย เฮ้ยพิมพ์เขียวออกโอเคสวยคือรู้สึกว่าแบบไอหินนะมันออกง่ายจัดเลยอ่ะคุณดูแต่ว่าพิมพ์เขียวออกยากโอเคเรามาสุ่มอันนี้ต่อ ปังโอ้หินออกอีกแล้วอ่ะดูดิ คือแบบหินมันออกง่ายมากเลยอะครับขอพิมพ์เขียวหน่อยพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวเขียวโอ้ยไอเวเนอร์พิมพ์เขียวเฮ้ยพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวออกแล้วสวยว้าวเฮ้ยออกโคตรง่ายอะดูดิเติบนอกอะ ดีจัดเลยโอเคคือแบบเราแลกได้แบบเอาอย่างละอันเลยอะคุณดูแต่ว่าคือผมว่าจะแลกอันถูก2อันนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องเอาแบบแปลน2อันนะจัดไปขอแบบแปลนอีกสักอันนึงนะครับแบบแปลนอีกอันนึงแบบแปลนแบบแปลนแบบแปลน พิมพ์เขียวมันชื่อพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวไอสัตว์พิมพ์เขียวไอโง่พิมพ์เขียวไอบัดซบพิมพ์เขียวมึงจะออกไม่ออก พิมพ์เขียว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  โอ้โหไอหินนี่แม่งก็ออกบ่อยเกินไปและกูขอพิมพ์เขียว นั่นไงโอ้โหไอเวนี่ออกโอ้กูไม่ได้อยากได้เลยนะโง่เนี่ยโอ้ โอ้โอ้ออกสองอันพ่อมึงอะเกมไม่เฮียมันออกมาสองอันทำไมวะมันออกมาทำไมอะสองอันอะกูไม่ได้อยากได้เลยครับ ขอพิมพ์โอ้สามอันละ ขอพิมพ์ ขอโอ้โหเกินขอพิมพ์เขียวขอพิมพ์เขียวขอพิมพ์ขอโอ้ไอ้โง่นั่นออกอีกแล้วไอ้นางโอ้ออกอีกแล้วอะพิมพ์เขียวพิมพ์เขียว10อันสุดท้ายกูขอร้องพิมพ์เขียวปังโอ้ยโอ้พิมพ์เขียวไม่หยุดให้กูเลยโอ้โอ้ โอ้ โอ้แย่ว่ะคุณดูพิมพ์เขียวไม่ออกเลยอ่ะขอพิมพ์เขียวขอพิมพ์เขียวสักอันขอสักอันไอ้สัตว์ อือหือ เออเหอ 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 โอเคคือแบบว่าแบบพิมพ์เขียวมันค่อนข้างที่จะออกยากมากๆนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มอันนี้ต่อแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราแลกเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็แลกผู้ชายหรือผู้หญิงดีรู้สึกว่าผู้ชายมันจะมีหน้าน่ากลัวโอเคแลกผู้ชายไปเลยนะครับได้มาอีกหนึ่งอย่างนะครับของโอ้ดูดิเซิร์ฟนอกคือแบบแป๊บเดียวอ่ะโอ้โหได้เฟี้ยวจัดเลย แล้วเราก็ไปแลกอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับซึ่งเราก็ต้องแลกกันถูกนะครับรู้สึกว่าชุดผู้ชายเรามีเมื่อกี้แล้วอันนี้เราแลกชุดผู้หญิงไปละกันโอ้ได้ชุดอีกแล้วอ่ะดูดิคือแบบดวงไอ้ Nooker โคตรดีเลยได้ชุดอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่ม Diamond Royale ต่อนะครับมี52อันนะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยหัวอะไรอ่ะโอเคปะ10 ครั้งอย่าทำให้ Nooker ผิดหวัง หน้ากากอะไรอ่ะหน้ากากเสือหรือเปล่าเฮ้ยแล้วมันคืออะไรอ่ะเอ้ยชุดโอ้มันออกมาเป็นอะไรเนี่ยปะขอแค่ไอ้รองเท้าออกก็เท่ากับเราได้เซ็ตมาโอ้แต่มันออกซ้ำนี่ว่ะขอรองเท้าขอรองเท้าครับเฮ้ยไอ้ตัดกูได้มาแล้วโอ้โหมันออกซ้ำอะไรอย่างเงี้ยล่ะได้ไงเรียบร้อยเอ้าก็เท่ากับเราได้เซ็ตมาเลยใช่ไหมเพราะเนี่ยเรามีหมดแล้วเนี่ยแล้วนี้ให้ไปแลกอะไรอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ โอเคอันนี้คือสิ่งที่ผมหวังมากที่สุดนะครับนี่ไอ้พวกนี้มึงออกมาเยอะๆในเว้นปะทีละครั้งไปก่อนนะครับเอ้ย7 วันไม่เอา7 วันเอาถาวรเอาถาวรถาวรถาวรไอ้ตัดมาละหนึ่งมาละหนึ่งสวยกล่องอย่างนี้แหละกล่องอย่างนี้แล้วกูชอบไอ้เหี้ยเฮ้ยเนี่ยเอาเดาลงโลเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยออกโคตรง่ายลืมเสียงดังไม่ได้อยู่หอโอเคครับ เฮ้ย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 เหี้ยเอ้ยสัตว์กูคิดว่าอะไรออกหรือกูต่อยจอ เฮ้ยเอา skin ปืนออกอีกหนึ่ง skin คนดูนี่ skin ปืนออกวิ่งออก2อัน3อันติดเลยอะออกนี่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 ว้า ดวงแม่งโคตรดีอะเซิร์ฟอินโดอะเอ้ย7วันมึงออกมาทำไมกูได้มาแล้วเอ้ยแมว7วันเอ้ยแมว7วันเอาถาวรขอถาวรขอถาวรขอถาวร เออถาวรเฮ้ย2อันติดถาวร2อันติดไอ้เหี้ยถาวร2อันติด3อันติด4อันติด ถาวร4อันติดไป ถาวรหน่อยนะโอ้ถาวรมาอีกหนึ่งถาวรมาแล้วหนึ่งถาวร2ถาวร3ไม่ใช่ถาวร4ถาวร5ถาวร5อันติดงงแตกเลยเฮียเติบนอกเติบอินโดแม่งโคตรดีอะถาวร5อันติดงง what the fucker ไปปัง เฮ้ยอะไรออกอะอะไรออกปืนโอ้เฮ้ยระเบิดออกไอ้เหี้ยเดี๋ยวนับก่อนนะได้อันนี้1อันนี้2แต่เหมือนจะได้มาแล้วนะแล้วก็จะมีอันนี้นะครับ VS แล้วก็ M4 นะครับแล้วก็จะมีคาแล้วก็จะมี M4 นะครับก็คือเดี๋ยวผมอะค่อยไปนับทีเดียวเลยนะว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็จะไม่นับของซ้ำนะครับท่านผู้ชมได้อะไรดู โอ้ยปืนนี้ออกมาแล้วอันนี้กูจำแม่งได้แล้วออกจนกูจำแม่งได้แล้วโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 เฮียระเบิดไอเวนเอ้ยโอเคครับก็ได้มาอยู่นะเฮ้ยแต่คือเนี่ยไอปืนเนี่ยมึงไม่คิดจะออกเลยเหรอวะขอสักอันหนึ่งได้เปล่าเฮ้ยออกให้กูหน่อยได้ปะไป10ครั้งสุดท้ายโอ้โห ออกให้กูหน่อยดีออกเอ้ยไม่เอา7วันได้เปล่าอ่ะเอาถาวรปืนที่นี่ออกแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ออกบ่อยเกินไปแล้วโอ้โหออก2อันติดไอ้เหี้ย ปืนนี้ไม่ออกอะกูดูอยากได้ปืนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในอันนี้ต่อนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสุ่มของในนี้กันนะอันนี้ก็จะมีแบบว่าซองไฟนะครับแล้วก็อันนี้มาซื้อแม็ก ปังเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะรีบเปิดทำไมเนี่ยไอ้ตาเหลือ25กล่อง เออเหลือ25กล่องแล้วว่าคนดูโอ้โหเกลือ โอ้โห มันจะมีสักครั้งไหมว่าที่คุณสุ่มได้ไอ้สกาส้นตีนเนี่ยไอ้ตาคือผมไม่เคยสุ่มได้สกาเฮ้ยเฮ้ยออกเหรอออกเหรอ ดีใจไอ้ตาคืออุ้ยน้ำลายกระเด็นคืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมทำคลิปสุ่มมาผมไม่เคยสุ่มได้ไอ้สกาส้นตีนนี่เลยกูได้ครั้งแรก ดีใจอ่ะ เแล้วกูซื้อทำไมตั้งเยอะแม่งงอกล่องแรกอันนี้เราก็ได้ save เพชรไปเลยนะครับเราไม่ต้องเอาไปซื้อครบนะเอีย ดีใจอ่ะซื้อแม็กไปเลยมาดิมาดิมึงออกดิกูรู้มึงออกออกดิออกดิออกอีกสักอันไปขออีกสักกระบอกไปขอซองไฟซองไฟซองไฟออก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 ไม่เป็นไรครับคืออย่างน้อยอันนี้ออกแล้วกองซองไฟไม่ออกช่างโคตรยติโกโหติกามันโอเคกลับมาดูหน้านี้รู้สึกว่าจะมีนี่ครับ AK47 ครับผมไปครับไปแล้วก็มี VS ด้วยนะไปครับไปแล้วก็จะมี VS ไปครับไปแล้วก็ ไปไปดิเฮียไปดิ ไม่ออกไอ้ซ่าไปดิ ไป โอ้โหเฮ้ยไม่ออกเลยอ๋อ ไม่ออกเลยเอ้ยซองออกซองออกซองออกนะซองออกมาซองออกมาโอเคแล้วเราก็จะเหลือ AK นะครับที่เป็นกล่องสุ่มสุดท้ายแล้วสุดท้าย AK มึงอย่าทำให้กูผิดหวังน้อง น้อง มึงอย่าทำให้กูผิด โอ้โหผิดหวังกับ AK ว่ะคนดูโอ้ผิดหวังว่ะ โอ้ผิดหวังว่ะ AK กูผิดหวังกับมึงว่ะ นั่นแหละกูผิดหวังจริงๆกูเลยผิดหวังกับตัวมึงไอ้นรกไอ้นี่แล้วคุณเป็นดิ้นชั่ว What the fuck โอเคครับก็หมดแล้วนะครับของที่เราซื้อเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไปหน่อยละกันนะครับนี่นะครับเป็นกระเป๋าโอเคของหมดแล้วนะครับดูก็นี่นะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะครับแต่ว่าเรายังเหลือเพชรอยู่นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเพชรของผมเนี่ยจะเอาไปทำอะไรดีนะครับซึ่งผมอยากเอามาสุ่มแบบแปลนขอให้ออกสักอันนึงก็ยังดีหรือว่าเราจะเอามาสุ่มอันนี้เพราะว่าเนี่ยมีโอกาสได้ของถาวรเพิ่มอีกนะครับแต่ว่าผมว่ามันยากแล้วเพราะว่ามันเราได้มาเยอะแล้วนะครับโอเคเรางั้นเราอันนี้เลยสุ่มนี่เลยดีกว่านี่มันมีลดราคาด้วยนี่ว่าโอเคไปขอแบบแปลนออกขอแบบแปลนออกพิมพ์เขียวกูว่าอะไรพิมพ์เขียวพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวสักอันสักอันสักอันไอสัตว์สักอันสักอันไอสัตว์สัก หวยเอ้ยออกแม่งตีลูกเฮียเนี่ยอยู่นั่นน่ะรำคาญแล้วว่ะอีเฮีย แบบเป็น <laughs> แบบเป็นไม่ออกเนี่ยคนดูงงอ่ะ แบบเป็นโอ้อันสุดท้ายครับดูแบบเป็นนะแบบเป็นผมจะฟังเสียงแบบเป็นต้องออกนะครับ โอ้แล้วมึงจะเด้งสองรอบหาป้ามึงก่อนโอ้ยเฮ้ยไม่ออกเลยแบบแปดส้นตีนโอเคตอนนี้เราหมดของจริงแล้วนะครับดูเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ได้หินโง่นี้มา7ลูกเอามาทำเฮียอะไรเนี่ยแล้วก็ได้อันนี้มา90อันคืออะไรวะได้ชุดอันนี้มา1ชุดนะครับแล้วก็ได้อันนี้ชุดที่2แล้วก็ได้ชุดอันนี้ที่3อันนี้4อันนี้5ตัวละครนี้ผมขอไม่นับแล้วกันนะครับได้กระเป๋ามา6กล่องดวงใจมา7อันนี้8อันนี้9อันนี้10อันนี้คือที่ผมภูมิใจที่สุดละอันนี้11อันนี้12 13 14 15โอ้โหเนี้ยไม่ได้อะเสียดายจัดเลยอะดูดิโคตรสวยเลยอะยังไม่เข้าไทยด้วยนะ16 17 18 19 20 21 22สรุปนะครับคลิปนี้ผมได้ของมาทั้งหมด22อันติดนะครับท่านผู้ชมก็คือถ้าแบบมีอะไรตกหล่นก็ลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับเพื่อผมนับข้ามหรือนับเกินอะไรประมาณนี้คือแบบเซิร์ฟนอกถ้าใครอยากเล่นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะว่ามันอาจจะ ping นิดนึงนะครับจากการที่ผมมาเล่นมันรู้สึก ping นะแต่ว่าในการเติมในการสุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเซิร์ฟนอกคืออันดับหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเข้าเซิร์ฟนอกนะครับเดี๋ยวจะทำนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะดูคลิปผมสอนเข้าเซิร์ฟนอกด้วยนะครับยาฮู